แฟนขับรถ แทนแล้วกันเพราะว่า วันนี้ผมไม่ขับ เดี๋ยว บอกตอนไปถึงห้องแล้วกันง่ายดี ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ซื้อของกินของใช้เนาะที่ Worldwood Shopping Mall เป็นเหมือนบิ๊กซีบ้านเรานั่นแหละจริงๆก็จะมีอะไรนะเดี๋ยวได้ดูก่อนว่าต้องซื้ออะไรบ้าง อะไรเนี่ย มีพวกสลัดมีเนื้อซอส ผลไม้โยเกิร์ตนมไข่ ไม่แน่ใจว่าผมจะซื้ออะไรอย่างอื่นต่อหรือเปล่านะ
Network, and we're doing everything we can to support Australia with access to fast, reliable broadband. If you're working or learning from home, the quality of your
ก็วันนี้นะครับก็ให้แฟนขับรถ แทนแล้วกันเพราะว่า วันนี้ผมไม่ขับก็อยากให้เขาขับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปซื้อของที่ Worldwood นะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณจากตรงเนี้ย
We know you don't want
ก็ประมาณ
phone more than ever,
5 นาที
so now eligible customers can enjoy
เป็น ร้านประจำ
$10 to local, national and global mobiles from a Telstra home phone until
เป็นร้านประจำที่ผมไปซื้อของกินของใช้
Information.
เป็นร้านประ จำเลย
It's life's most precious gift, but starting a family doesn't always come easily.
เนี่ย
So if you're ready to start talking about options, we're ready to listen.
ก็ นั่นแหละครับ
A free chat with Janae. So you
ผมน่าจะแวะไปเข้าออฟฟิศนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
flour 1.82 litre or powder 1.82 kilograms, now $8.35.
ต้อง
Price always get
พอดีแฟนสั่งอะไรนะตัวปิ้งอะไรนะปิ้ง
at woolworths.com.au. At Westpac, we understand that right now is an uncertain time for Australian businesses and
แซนด์วิชเหรอ ที่เป็น ที่ทางเครื่องทำแซนด์วิชอะ
struggling with cash flow. Our support
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง
temporary business.
What else?
Oh, there's Turkish roll as well. Turkish, I don't like Turkish. Turkish bread. But most more calories in Turkish bread than anything else. But it's fat and yeah. Just a small one. Like that.
We haven't got any mushroom. Do we need mushroom?
Yeah. Two.
Yes, back. Carrot's good. Oh, those? $3. Very good.
This one.
Smaller one. Oh, that's $4.
What is smaller?
Okay. Hey.
Okay.
And chocolate.
Yeah.
That's got one of those. It's reduced to 5.60. That's even better.
Cheap, cheap.
Carrot in it, is that all right?
Okay.
But it lasts till 10, so you know. 1 17. That one, 17 for 17. All right. I filet. Oh, I don't think it's right.
One piece enough.
How much? It's 150 ounce.
Yeah.
It's all right for a fillet. And one egg. Here you go. Just in. You need one?
I just keep for one.
Oh, you need okay. Yeah. We've got some. Oh no, Korean style.
Yeah. One.
Yeah, okay. 150. Yeah.
Yeah. Yeah.
That's it. That's it. Yeah. It's this shop. How many was this?
Five time. 10 time.
866 points.
10 time today. Yeah,
866 in one go.
I activate then.
Wow. Put that on. Okay.
Shut this first.
Okay. Am I driving still? You driving? Me. You?
ก็นะครับ หลังจากที่ซื้อของเสร็จ ที่เวอร์วูดเนาะก็ไปซื้อของประมาณ 10-15 นาทีครับ ซื้อของ หมดไปเท่าไหร่นะ หมดไป เดี๋ยว บอกตอนไปถึงห้องแล้วกัน ง่ายดี ตอนนี้ผมก็อยู่ ออกมานอกเมืองนิดหน่อยครับ มันเดี๋ยวให้ดูตรง ใบไม้ร่วงนะครับ อยู่นะครับ 21 องศา วันนี้ก็ 21 องศา ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องผมนะด้วยช่วยติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะ ช่อง M ออสซี่ Channel พากินพาเที่ยว นะครับเนี่ยคือวันนี้อากาศดี อากาศแดดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงห้องเนี่ยผมจะให้ดู ของที่ผมซื้อ ก็ที่จริงน่าจะเห็นแล้ว ก็วันนี้ก็ที่จริงอ่ะผมเป็นคนขับรถ ส่วนมากอ่ะผมจะคนขับ แต่วันนี้ ให้คุณแฟนเป็นคนขับแทน เพราะว่า นานๆฮีจะได้ขับ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็โอเคโอเค ให้ขับไปเลย ฉันอยาก นั่งคุยกับ ทุกๆคนนะครับ ก็ใกล้ถึงห้องแล้วนะครับ ก็ คุณแฟนก็ขับรถ ไปชมสถานที่ต่างๆ หรือว่าขับรถ เพราะว่า เขาไม่ได้ขับรถนานละผมก็เลยให้ขับอะไรเงี้ย ส่วนมากผมเป็นคนขับตลอด ก็นะครับผมก็ได้ซื้อของมาทั้งหมด2ถุง 2ถุง เดี๋ยวนี้ก็ หมดไปเท่าไหร่นะ ของต่างๆนะครับ ก็ ของต่างๆนะครับ หมดนี่ที่เห็นในรถเข็นนั่นแหละครับ ที่ผมซื้อ หมดไปทั้งหมด 116.70 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ก็ 102,000 2,000 กว่าบาทครับ ตกเป็นเงินไทยนะ อันนี้ก็ ซื้อได้หลายอย่างอยู่ครับ อันนี้ก็น่าจะเหลือเป็นอาทิตย์เลยครับ ของกินของใช้พวกนี้ ตอนนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมเอาของเข้าตู้เย็นก่อน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ช่อง M ออสซี่ Channel พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ